แล้วไงนะครับพี่ชาย
อันนะครับ
เรื่องรถนี่เอาไงครับเนี่ย
เดี๋ยวผมจะให้เงินเขาเนี่ยครับผมจะให้เงินเขาเนี่ยแหละ
รถที่ระเบิดอ่ะ
แต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ครับ
เอา
ผมมาสไนป์กูเดี๋ยวเฮียสู้ยากเลยแล้วรถแม่งแรงด้วย โตเกียวดิฟเหรอ รถแม่งพังง่ายเว้ยเฮียแม่งบอกว่ารถแม่งพังง่าย
ค่ะ กิจกรรมล่าเทพได้เริ่มขึ้นแล้ว
อ้าวใครล่าเข้าหัวกูเนี่ย
คนที่ฆ่าหรือคนที่หนีผม
จอร์ดให้ไปเพื่อนเปล่า
ไม่เป็นไรพวกชิวๆ
ได้
ไม่ได้ต้องเลี้ยวพวก
อ๋อจอร์ด
ขอเฮียอะไร โอ้โหดู พ่อหนุ่มยิ้มหวานไงนอน คิดดีอะจับกูอะเฮีย บ้าไปแล้วเฮียพวกนี้ เอาเฮียมาจับกู ขอเฉยเอาตังฟรีให้หนีให้รอด <laughs> ได้เด้
ต่อได้ไหม เล่นไหมเล่นได้ไหม
ได้มาให้มาเลยมา เอาเปล่า
เดี๋ยว
ชุบ
ลงแล้ว
เองชุบไปนะ
ชุบเหรอชุบได้ถ้าตาย
บอลแบบเดียวอะ
โอ้โห
โหมันยิงด้วยนี่หว่าเฮีย
จอร์จกูเองพวกจอร์จจอร์จจอร์จ
มีปืนด้วยเหรอวะ
ครับเฮียสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับเฮีย
ปลอมเลย <laughs> เชี่ยรถแม่งกิ้งง่ายเหรอวะ รถเชี่ยรถแม่งหมุนง่ายเหมือนยางผมแตกว่ะ ไอ้เชี่ยนี่ยิงยางกู โห อุ้ยนานเลยอ่ะ ยางผมเป็นเฮียแล้ว รถผมก็จะพัง นรก ชิบหายละ ก็ผมใกล้พังอ่ะทุกคนอาจจะจีจีวะ เทคสองไม่น่าได้พวกไอ้เหี้ย ไม่ทันวะเฮีย เฮ้ยอย่าชนดิอย่าชนดิ ลงมาฆ่าดิ โอ้ยเฮียมันซ่อมแล้วแต่มันไม่ขึ้นไอ้เฮียเอ้ยไอ้เฮียนั่นมันชนกู
โอ้ยไม่ออกอยู่ข้างใน จะพังจะพัง
รถกระพังแล้ว ไอ้เฮียมันมีปืนด้วยเลย โอ้โห ยากไรสัตว์ จีจีวะพวก มันมีปืนมันมีปืน รถพังรถพังไอ้เหี้ย จีจีพวกจีจี
เฮียครับเฮียจอดหน่อยครับเอ้ยเขาลงเขาลงเขาลง
เฮ้ยจอดจอด
โหลโหลจัดโหล เอาใครไม่ล็อก
เอา
โอ้ใครไปลอง
รถไอ้
โอ้โหไม่
รถอ่ะ
เหี้ยโอ้
ล็อกรถอีก
ไม่ออกไอ้เหี้ยหัวมันต้องไว <laughs> หัวกูต้องไวไอ้เหี้ย ออกไม่ได้6 นาทีเองแป๊บเดียว ชิวๆ